ไม่ได้นะครับ ที่แบบว่าติดแน่นๆนะครับ หาไม่ได้ก็เลยใช้วิธี เอาตะขอเชื่อมเอาเลยครับนี่ครับบัดกรีตะขอเอาเลยนะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้มาดู ท่อสูบน้ำนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 100% แล้วนะครับ คือตรงนี้ผมหาข้อต่อไม่ได้นะครับ ที่แบบว่าติดแน่นๆนะครับ หาไม่ได้ก็เลยใช้วิธี เอาตะขอเชื่อมเอาเลยครับนี่ครับบัดกรีตะขอเอาเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าหาข้อต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้ตะขอเลยครับ บัดกรีเลยครับโหด มากๆครับ อย่างโหดเลยครับ ก็ติดแน่นดีนะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน้ำจะออกได้มากแค่ไหนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ ใช้กับตัวชุดสเปซตัวนี้นะครับ โซเทสนะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนนะครับ ระบบ 3S นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งรอบเบาๆก่อนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับแรงเบาๆก็น้ำไม่ออกครับ ต้องแรงระดับหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ตัวด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ ถือว่าดีเลยนะครับ น้ำก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ